โอเคนะครับผมก็พบกันอีกแล้วนะครับผมกับช่องไบเกอร์โซนสุรินทร์นะครับผมวันนี้ก็จะไปทะเลสาบทุ่งกุลากันนะครับ วันนี้ก็ไปกันทั้งหมดสี่คนนะครับผม ห้าคันนะครับห้าคันแต่ว่าโอ้ไม่ใช่ห้าคนแต่ว่าสี่คันนะครับผม เออไปแล้วครับผมลั่นทุกคันเลยนะครับผมคันของพ่อเดิม คันเดียวนะครับผม เออ <laughs> เกือบชน เจ็ดขาเออ สุดยอดทีเดียว ภาษาเขาสีฮักสีเอาเก่งไป เมืองเมืองโอ้ เมือง ไม่ต้องเติมไม่ต้องเติมไปได้ ไปได้ไปได้ไม่ต้องเติม ก็ไปทะเลสาบกันนะครับผมไปเลย ตอนนี้ก็จอด จอดพักก่อนนะครับ โอเคนะครับผมว่าจะเติมน้ำมันน้ำมันเต็มถังเลยนะครับผมไม่เติมดีกว่า ว่าจะเติมน้ำมันมาเติมดอกไม่อยู่ แล้ว มาไปใส่ก่อนเติมน้ำมัน โอเคนะครับผม ไปกันต่อนะครับผม ไปต่อแล้วก็รีบไปเจอแตนนะครับผม ไปเลยโอ้ ไอ้มาสี่คันห้าคนนะครับผม กูลั่นมากเลยครับคุณพ่อพ่อลั่นมากเลย เอา ไปแล้วครับไปแล้วครับไปแล้วไปเข้าใจเย็นใจเย็นใจเย็น ไปเข้า ก็ไปทางคือทะเลสาบทุ่งกุลานะครับผม วันที่หันที่ลงทิ้งฉันไปหา เออจานหมึกจานหมึก นี่ครับผมจานตลาดนะครับผม เออ โคตรซิ่งเลย เอาละครับผม โอ้คุณโอ้โหเนี่ยวะ มาจะเป็นเป็นเป็นพันเลย โอ้
นั่นแหละนะครับผมมากับพวกนี้ทีไรนะครับมันหนีทุกทีเลยนะครับ ขอปิดเสียงลมนะครับผมแล้วก็พูดเอานะครับ แจม แจม เลยนะครับผมก็ หยุดชมไปเรื่อยๆนะครับ
ทะเบียนมอนี่มีแล้วเว้ยโอ้โหท่อมันชอบมากท่อ โคตรชอบท่อเลย หนึ่งบางชันนะ <laughs> อีกประมาณ ประมาณห้ากิโลนะครับผมจะถึงทะเลสาบทุ่งกุลานะครับผม เนี่ยอะไรอีกเนาะกูดิเนาะ เออ นั่นนั่นนั่นห้องก็ตัดได้ที่กันนี่ <laughs> กูโยนที่กันหรอ เฮ้ยโชคกูขึ้นจาก โอ้ยอย่าไปจังนอนนอ ฮะ ไปเลยฮู้ ตึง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  ยังก็ ไม่ใส่ ตัวนั้นเป็นยัง ฮะจอน ตัวนั้นเป็นยัง โอ้ เขาสีฮักเที่ยวเก่งอันใดกะ มีหมูแล้ว เวฟชิงนะครับ ดันกับเวฟเชงนะครับ ตัวนี้ลูกห้าสามเพราะนั้นก็จะเป็นลูก ห้าสิบหกนะครับผม ห้าหกไม่ชักแต่ตอนนี้ชักเก้าชักเก้านะครับ โอ้ สุดยอดอีเดียว มองไรไอ้ทิศ อย่าใส่บ่ไม่ต้องใส่ ใส่มือ ไปตรงกันได้ บ้านโนนว่านะครับเลี้ยวน้ำทะเลสาบทุ่งกุลาไปนี่ก็ได้นะครับผมไปตรงก็ได้นะครับตอนนี้ก็จะเป็นทาง ก็ลงบ้าน ฟ้ ลีลาวดีอา โอวัตตา เรวัตตะยะคะ โอ โอเคนะครับผมก็ถึงทะเลสาบทุ่งกุลาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ มีคนไหมเนาะวันนี้เนาะ เงียบกริบเลย ไปอยู่กับดอกไม้กันดีกว่า อันนี้อาจจะแบบเปิดได้รับสุด
โอเคนะครับผมแล้วก็จะเข้าไปเกาะกลางก่อนนะครับผมศาลากลางนะครับ ไปดูว่า จะคิดแผนว่าจะไปนั่งแพไหนนะครับ
อู้คนตกปลา ใส่หมวกเฉยว่ะ ไม่มีคนอยู่ ก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะครับผม ทะเลสาบทุ่งกุลา มาชม อี พี สองนะครับ ซ่อนหากันพุ่นวะ โอเคนะครับผมก็จะไป นั่งแพกันนะครับผม โอ้โห เอ้า ใช่ล่ะ <laughs> มาถ่ายแม่ซูปลงไปยังไง ตืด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  อ่าลงไปนี่ดีกว่านะครับผม ไปเอา ลงไปได้อยู่แล้วเลย เฮ้ <laughs> ไปเลย นั่งมาไหนเนาะนี่เนาะ ทำไมมีหลายแผลจังเลย ครับผม สิหาบนจอดนี่แหละ จักว่าสิจอดบนใดดีดอกเนาะ ตึ๊ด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  เอาบ่ได้ดีวะเฮา บ่ได้ มาบ่ได้
ก็มองที่เคยไปเขาแหละมองได้อ่ะ
จำบ่ได้แล้วบ่มันเฮาไปวันนั้นบ่ได้วะ
มึงไปเก้าหา
เออบ่ได้วะ
อ่ะมองเก้าดิเทวเก้าเลย
จำบ่ได้วะไปนำเลย ครับผมเดี๋ยวไปมาทำหนึ่ง ส่วนสุด ครับโอ้โหผู้สาวผู้สาว จะทางผู้สาวดีบ่วะ เขามีคนมาโบกว่ะ โซนไหนดีวะ เดี๋ยวมาทำบุญก่อน นี่บ่ วันนี้บ่ วันนี้คนหลายดีเลย ส่วนใดกันเนี่ยวะ ฮะ
เก้าเฮาบ่มีคนนั่งเลย
ได เอาวันนี้บ่ เออมีคนอยู่วันนี้คืออยู่
มองเก้าเลย
เออเอาเลย เอาว่าจัดเลย เดี๋ยวครับ มันได้มันได้ มันได้เฮา มันเก่าเฮาบ่ เอาบัดนี้บ่ มันเก่าเฮาวะ ป้าที่เหรอ จอดเลย เดี๋ยวครับ บัดนี้มันบ่บัดเก่าเฮา ไปไกลดาวโซนห้า รอหลังนะรอหลังนะเออเห็นแล้วเบิร์นได้ดีเลยสุดยอดเลยตัวนี้ เบิร์นได้ดีเลย ที่ตัวแท้มันคือเป็นที่ตัวเลยท่าน ป่ะ ครับ ป่ะ ครับผมวันนี้เราก็จะไป นั่งแพกันนะครับผม ยูทูบเบอร์ขึ้นมาออก ว่าน้ำตื้นแต่ว่า เห็นจะสิบ่ตื้นได้นี่ เลิกกันได้นี่ กูคือสิ
มุดน้ำใจอุ้ยบ่
เออมา กูหายใจออกแล้ว
มือนั้น เดี๋ยวหา
บัดนี้มันบ่มีภาษาโอ้
เสียขึ้น กับพี่
มันน่ะเข้ามาโซนหก โอ้โซนห้ามาแล้ว
เอาไหนเขาอยู่บนนั้นนี่น่ะ
เออ
นั่นน่ะผม แตดเนี่ยแตดต่อ
มันได้มันได้
เนี่ยเอาตอนนี้บ่
โอ้
บ่ใส่หมวกกันเนาะ
<laughs> มันอันแรกบ่ได้บ่
อ๋อนี่ก็ได้ครับ
ไป อันนี้แหละ มานะครับผม ถึงแล้วทะเลสาบทุ่งกุลา
แล้วมีมงกุฎยัง
เออไม่หอมเลย